สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ บ้านเงียบนะคะ เพราะว่าทุกคนออกไปปฏิบัติหน้าที่กันหมดเนาะ วันนี้หลังบ้านก็มีโอกาสและมีเวลานะคะ เราก็จะพา เอฟ ซี มา ทำซาลาเปานะคะ เอฟ ซี วันนี้เราจะไปขอเรียนซาลาเปากับมะนะคะ แต่คือไม่ได้เรียน ทำทั้งหมดนะคะ วันนี้แค่จะไปแบบ ไปไปไปสัมผัสแป้งแล้วก็ขึ้นรูปนะคะ เอฟ ซี เราไปที่บ้านมะกันนะคะ จะพาทุกคนไปบ้านมะนะ กลิ้งแป้งนะคะ อันนี้มะสอนเริ่มต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงมือทำ เรามาไม่ทันตอน ตอน ตอนตีแป้งนะคะทุกคน
ตอน ตอนตีแป้งแล้วก็ตัดแป้ง
ใช่มันหลายขั้นตอนมาก เรา เราค่อยๆเรียนไปก่อนทีละอย่างนะคะ นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยมะ ขึงแป้งเหรอ
ขึงแป้ง เพื่อที่จะใส่ไส้
หลายขั้นตอนมากนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียน เอ่อ ขึ้นรูป ค่อยเรียนค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นตอนนะคะ พอทำเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ผ้าใบคลุมไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้แป้งแห้ง เราจะทำจนหมดแป้งในถาดนี้นะคะ เราจะทำจนหมดแป้งในถาดนี้ เราก็จะใส่ไส้นะคะ นี่นะคะ เราเริ่มลงมือแล้วนะ ครั้งแรกของเรานะคะ
ตรงกลางอย่าให้บางนะ ให้มัน
ให้ตรงกลางนูนใช่ไหมคะ
เออเออ
โอ้เราเอาแต่ขอบ
พอแล้วพอแล้ว
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
แบนเลยแบนแบนแบน
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เสียแล้วเสียแล้ว
อ๋อ
เออเออ
ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนแล้วทำไงวิธีแก้ก็คือ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อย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 
อ๋อ
ปล่อยไป
นี่นะคะ ครั้งแรกก็ยัง
เออ
อันนี้ก็ต้อง
ค่อยค่อยค่อยตรงตรงกลางดูตัวนี้ตัวอย่างเนี่ย
อย่างนี้นะคะ ต้องให้นูนใช่ไหมคะไม่ได้ง่ายนะคะ
อืม
ทุกคนกว่าจะออกมาเป็นรูปได้นะคะ
ตรงกลางห้าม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  อ่ะพอแล้ว
แค่นี้เหรอคะ
อ่าอ่ะ
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่สวยเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้นะคะ หลังบ้านกลิ้งได้สามลูกนะคะ เหมือนเป็นการเรียนรู้ แต่เรายังไม่ไม่ชินนะคะ อันนี้มาสอนใหม่นะคะทุกคน นี่นะคะ ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ไม่ได้ง่ายเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้คิด แล้วถ้าถ้าทำไม่เป็นห่อไส้ไส้ไส้อะไรไส้หมูไส้อะไรก็ห่อไม่ได้ห่อยาก
ของมะจะมีไส้ถั่ว ไส้ ไส้ถั่วแดง
ครีม
ไส้ครีม แล้วก็ไส้ไก่สับนะคะ แล้วก็มี
ไก่ผงกะหรี่
เอ่อไก่ผงกะหรี่นะคะทุกคน อืม
กด อ่ะ
นะคะ
ปิดได้เลย
เรากลิ้งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำการใส่ไส้นะคะทุกคน
อันนี้เป็นไส้ไก่ผงกะหรี่
เราก็ต้องเตรียมลังถึงไว้ก่อนใช่ไหมคะ สำหรับนึ่ง เขาเรียกลังถึงไหมเนี่ย
เออ
ใช่ สำหรับนึ่งนะคะ อันนี้ใส่ไส้นะคะ ทำ ไส้ผงกะหรี่นะคะ ไก่ผงกะหรี่
อืม
นี่นะคะ ดูมะห่อนะ ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะห่อแล้วนะคะ ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ เอฟ ซี เราขายกันอยู่หน้าบ้านนะคะ ตรงที่หลังบ้านขายผักนะ เราเคยลงให้ดูกันหลายครั้งแล้วนะคะ เราจะห่อกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามาฝึก การทำขนมนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดนะคะ เราถนัดแต่ทำกับข้าวนะคะ เราล้างมือสะอาดเรียบร้อยนะคะทุกคน
นี่นี่นี่เดี๋ยวดึงให้
ดูวิธีการทำนะคะ
อืม
เนี่ย นี่นะคะ จะใส่ไส้แล้วนะ นี่นะคะไส้
อีกนิดนึง
ไส้ ไส้เน้นๆนะคะทุกคน ดูนะ มาจะสอนวิธีห่อนะคะ
กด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 ไส้ด้วยนิ้วโป้งอ่ะกดไปอ่ะแล้วก็ดึงแป้งขึ้นมา
กด นิ้วโป้งใช่ไหมคะแล้วอันนี้ดึงขึ้นมาอันนิ้วชี้
อืม อย่าดึงแรงอย่าดึงเยอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวต้นตูดมันจะบางดึงเบา
นิ้วชี้ดันไหมคะ อย่างนี้ปะ
ๆเอาเอาต่ำๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกลงมา
เอา เอายังไง
อันนี้ได้กัน เดี๋ยวดูมาก็ได้
นี่นะคะ
เดี๋ยวดูตรงนี้ ดูเป็นตัวอย่าง นี่นี่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยแล้วก็หมุนหมุน
จะเหมือนมากไหมคะทุกคน
ไหนสิ
ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ลูกแรกของชีวิตเลยนะคะทำซาลาเปา
ไหน
ทำไมไม่เหมือนอ่ะ ได้ไหม มาหัวเราะ
ก็ได้แหละแต่ว่าต้องแต่งให้มันโอเค
ทำอย่างนี้เสร็จ ใส่ไส้เสร็จ ขึ้นรูปเสร็จ
ถ้าถ้าดึงแรงนะแป้งข้างล่างก็จะบาง
อ๋อ ต้องเอามาใส่ ลังถึงไว้แบบนี้นะคะ
อ่า
รอให้แป้งขึ้นรูปนะคะ ทุกคน ขึ้นที่แบบว่าเป็นลูกใหญ่กว่านี้นะคะขอขอลูกนึงนะคะ
ใหญ่ที่ประมาณ
อันนี้ อันนี้คือแค่นี้นะคะ
อ่า
ทุกคน อันนี้คือใส่ไส้ขึ้นรูป
แต่จะฟูขึ้นเป็นประมาณสองเท่า นึ่งได้
เสร็จ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาไปพักไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ
สี่สิบนาที
อู้
สี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศ
อ๋อ ก็ต้องเอาไปวางทิ้งไว้อีกนะคะ ให้ ให้แป้งขึ้น ขึ้นใหญ่กว่านี้นะคะ ทุกคน ถ้าอากาศร้อนๆก็สี่สิบนาทีถ้าถ้าอากาศครึ้มครึ้ม
มันจะขึ้น อ่า ประมาณ
หรืออากาศหนาวอย่างเงี้ยก็ชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ชั่วโมงนึงอ่ะ
ทุกคนถึงจะขึ้นรูปมาเป็นซาลาเปาที่นึ่ง แล้วทานกันได้นะคะ
แล้วแล้วก็
อันนี้
ถ้า ถ้าอะไรอ่ะ จะลองอีกอันหนึ่งเหรอ
จะลอง จะลอง จะลองอีกนะคะ
ค่อยๆค่อยๆดึงแป้ง
นี่นะคะ แป้งนุ่มมากเลยนะคะ เราพิถีพิถันในการทำมากเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่เราจะห่อ อันนี้คือลูกที่สองนะคะ เรียนทำสักร้อยลูกนี่คงห่ออยู่สามวันนะคะ <laughs> ทำยากมากเลยนะคะ โอเคได้แล้วนะ
ไส้น้อยไปไหม
น้อยไปไหมคะ
เกิดทำสวยได้ไปขายได้เลย
ใช่ เราต้องฝึกนะคะ จะพยายาม
อ่ะดูดูนี่มันอยู่ในนี้ห่อมือ
นี่นะคะ
ห่อมือ นี่
ถ้าเริ่มตั้งแต่
นวดซาลาเปาจนมือโต
<laughs> ถ้าเริ่มตั้งแต่ตีแป้งนะคะ คง ร้อยลูกนี้คงหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ
ไหนสิ
ยังไม่สวยนะคะ มะขำเลย
ถ้าเราไปยั้งมันมากๆแป้งก็จะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหม
อืมไม่ขึ้น
โอ้ต้องพิถีพิถันมากเลยนะคะ ทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราจะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มะเขาจะแบ่งไส้เนาะ มีไส้ครีม ไส้ถั่วแดง ไส้ไก่ ผงกะหรี่ แล้วก็ไก่สับธรรมดานะคะ ก็จะแบ่งทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่แป้งขึ้นได้ที่นะคะ อันนี้ยังไม่นึ่งนะคะ ทุกคนเอาเอาใส่ลังถึงเนี่ย ผึ่งไว้ก่อนนะคะ รอแป้งขึ้นลูก
นี่ไงแป้งขึ้นได้ที่ตรงนู้นเนี่ย
แล้วก็จะ ไปนึ่งกันนะคะ
นี่ไงแป้งขึ้นได้
ดูมาห่อไปเรื่อยๆนะคะ
นี่ไงแป้งขึ้นได้ที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อมีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่นะคะ ส่วนหนึ่งที่ที่ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้คือ ที่ห่อมาใหม่ๆนะคะ ยังขึ้นได้ไม่เต็มที่นะคะ เหมือนยีสต์กับยังไม่ทำงานเต็มที่นะคะ ทุกคนก็จะเอามาพักไว้แบบนี้ พอได้ที่แล้วนะคะ ก็ จะลูกใหญ่ประมาณนี้นะคะ
โดนไม่ได้นะหนิงโดนซึ้งไม่ได้
โอ้มีม้าแทรกเข้ามานะคะ ทุกคนบอกว่า เอ่อหลังจากที่เราเอามาทำแบบนี้แล้วนะคะเอ่อเราปั้นแล้วรอให้ได้ขึ้นรูป ขึ้นรูปเสร็จแล้วแล้วให้ให้ยีสต์ทำงานนะคะ เราจะไปโดนซึ้งโดนอะไรไม่ได้ เราต้องดูห่างๆนะคะ อันนี้รอนึ่งนะคะกำลังต้มน้ำอยู่ ต้มน้ำรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาซาลาเปาที่ได้ที่แล้วไปนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วเราออกมา เอ่อคอยดูว่าเรานึ่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เป็นเกร็ดความรู้อีกแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าเขาทำกันมาแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเรายังไม่เคยทำนะคะ ขนม เราเพิ่งจะมาเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวมาจะเอ่อถ่ายทอดกิจการให้นะคะ <laughs> อันนี้เป็นการเพิ่มสีสันนะคะ คือเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่า สีเขียวคือไส้ ไก่ผงกะหรี่ใช่ไหมคะ
อืมใช่
ใช่ ม้าจะแต้มสีแล้วแต่คนทำเนาะ บางคนก็ไม่ได้สีเขียวเสมอไปแต่ของม้า ถ้าสีเขียวคือไก่ผงกะหรี่นะคะ จะเป็นการแต้มสีแต้มจุดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ตัวเองจำได้เวลาเราหยิบใส่ถุงให้ลูกค้านะคะ
เพราะว่าทำหลายไส้
ใช่ เพราะว่า เราทำกันทั้งหมดสี่ไส้ นะคะ เดี๋ยว ที่เหลือนี้คือไส้
ไส้ถั่วดำ
ถั่วดำนะคะ เป็นไส้หวานนะคะ ทุกคนจะ เป็นสัญลักษณ์สีแดงนะคะ ก็จะทำไส้อะไรสีอะไรก็จะทำอย่างนี้นะคะ เริ่มนึ่งแล้วนะคะ ไอ้ซึ้งที่ได้ที่เมื่อกี้นะคะ ที่ทำตอนแรกเริ่มต้นนะคะ นึ่งแล้ว
ยี่สิบนาที
นึ่งสิบนาทีนะคะ แล้วก็ตอนเอาออกไปขายก็อุ่นอีกทีนึงนะคะ เนี่ยร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ไอน้ำ ขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ร้อนจริงๆต้องใช้ไฟแบบ ค่อนข้างแรงเลยนะคะสิบนาที
นมมาตั้งไฟแล้วนะ
นึ่งสิบนาทีแล้วเราก็เอาออกมาผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ให้ให้ซาลาเปาเย็นตัวนะคะ เย็นลง เย็นเย็นนะคะ แล้วก็พอเราเอาออกไปขาย เราก็เอาไปอุ่นอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือสุกทานได้แล้วนะคะ สีเหลืองนี้จะเป็นไส้ครีม อันนี้เป็นไส้ถั่วแดงนะคะ ที่เรานึ่งไปก่อนจะเป็นสองสีแบบนี้นะคะ ทุกคน
หมูจิ้มดิ
ไส้ถั่ว ไส้ครีมสีเหลืองนะคะ
อืมใส่ครีม
ที่ไม่ที่ไม่แต้มสีคือไส้ไก่สับนะคะ เราทำยังไม่เก่งแต่เราจำสีไส้ได้หมดแล้วนะจ๊ะ
เพราะเราไปขายอยู่ด้วยกัน
เพราะเราไปขายเราไปฝึกการขายมาแล้วนะคะ
สองสี่หก
แต่การทำเราเพิ่งเริ่มครั้งแรกของ ของวันนะคะ เพิ่งเริ่มครั้งแรกนะคะ ห่อได้ ไม่เยอะนะคะ ยังไม่สวยงามนะคะ นี่นะคะซาลาเปาที่นึ่งเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเตรียมตัวออกไปขายกันนะคะ ได้เวลาแล้วนะทุกคน
ต้องต้องสุกไหม
สำหรับคลิปนี้นะคะ หลังบ้านก็มาฝึกทำซาลาเปากับมะนะคะ ก็ ต้องมาฝึกกันเรื่อยๆนะคะ เป็นครั้งแรก คลิปนี้หลังบ้านก็จะลงไว้แค่นี้นะคะ ทุกคน เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ช่วงนี้กะหรี่ปั๊บก็มีแต่ว่าไม่ไม่ทำ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ